สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว yatima Amphong นะคะ วันนี้จะมาพูดโน้มน้าวเรื่อง การเลิกสูบบุหรี่ค่ะ <coughs> ดิฉันเชื่อว่านะคะ ทุกคนในที่นี้เคยมีความคิดแวบหนึ่งค่ะ ว่าอยากจะลองเลิกสูบบุหรี่ดูสักครั้ง แต่ก็จะมีความคิดที่ว่า เฮ้ย เรายังแข็งแรงดีอยู่ ทำไมเราต้องเลิกล่ะ หรือว่าเป็นความเคยชิน ความรู้สึก หรือว่าความเครียดค่ะ แต่ <coughs> แต่วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนค่ะ มาลองดูอีกด้านความจริงของบุหรี่ที่ไม่เคยบอกเราค่ะ บุหรี่ที่เราสูบในแต่ละม้วนนะคะ หนึ่งม้วนค่ะ จะประกอบไปด้วยสารเคมีมากกว่า สี่พัน ชนิดค่ะ ซึ่งเวลาที่เราปล่อยควันนั้นออกมานะคะ จะทำไม่ใช่แค่ทำลายตัวเราอย่างเดียวค่ะ แต่จะทำลายบุคคลรอบข้าง คนที่เรารัก สัตว์เลี้ยงในบ้านของเรานะคะ <coughs> และคุณรู้ไหมคะว่าร่างกายของเรานะคะ มหัศจรรย์มากค่ะ เพราะว่าทันทีที่เราหยุดสูบเพียง ยี่สิบ นาทีนะคะ จะทำให้อัต อัตราการเต้นของหัวใจค่ะ กลับมาเป็นปกติได้ แล้วก็ถ้าเราหยุดสูบ หนึ่ง ปีนะคะ จะทำให้การที่ตอนแรกนะคะ ที่เราเสี่ยงเป็นโรคหัวใจอะค่ะ ลดมาครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราหยุดหยุดหยุดสูบไป แล้วก็การเลิกสูบบุหรี่นะคะ ไม่ใช่การเลิกความสุขหรือว่าทำทำลายโลกของคุณ แต่มันคือการซื้อความสุข ซื้อเวลาให้กับครอบครัวของคุณค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากจะขอให้ทุกคนลองเริ่มคิดดูค่ะว่า บุหรี่ที่เราซื้อสูบอยู่ทุกวันเนี้ยมันดีจริงๆไหมคะ เพราะว่าเงินมันก็มากอยู่นะคะ เราเอาไปซื้อของขวัญให้ลูก ซื้อแบบซื้อของขวัญให้ตัวเอง หรือว่าจะเป็นพาคนรอบข้าง คนที่เรารักครอบครัวไปกินอาหารอร่อยๆดีไหมคะ แล้วก็ ความพยายามครั้งแรกนะคะ ถ้าเราไม่ท้อค่ะ มันก็จะทำให้เราสู้ต่อไปได้จนถึงที่สุดค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเลิกสูบกันได้นานๆนะคะ ขอบคุณค่ะเฮ้ย.